มาค่ะ แอดรัชนกไฮเปอร์เนาะจ้าเนาะสองตัวบนล่าง มีตัวอะไรบ้างเรามาดูกันเด้อจ้าเด้อ มีเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สองสามสองสี่สองห้าสองหกเนาะจ้า เพิ่นไล่ หลักเก้าหลักศูนย์หลักหนึ่งหลักสองเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเข้ามาสี่งวดติดแล้วเนาะจ้ะเนาะสำหรับแอดรัชนกไฮเปอร์นะคะ อันนี้บนล่างเด้อจ้ะเด้อคันผู้ใดมากะจัดไปเนาะจ้ะเนาะ ถือใจผู้ใดบ่เนาะเนาะค่ะ แม่ไก่กะ ส่งกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สองสามสองสี่สองห้าสองหกนะคะ สำหรับต่อไปนะคะแอดแพนแพนพารวยนะคะ เพิ่นกระเด่นเจ็ดมาเด้อพี่น้องเด้องวดนี้นะคะ มีสองมีสี่มีเจ็ดมีเก้าแต่ว่าเพิ่นเด่นเจ็ดนะคะเลขสองตัวมีเจ็ดสองเจ็ดสี่สองสี่นะคะ เก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ดนะคะมีหกตัวนะคะสำหรับแอดแพนแพนพารวยนะคะอันนี้เพิ่นก็เข้าดูอยู่เนาะจ้ะเนาะ เด่นเจ็ดนะคะเนาะ เจ็ดสองเจ็ดสี่สองสี่ เก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ดนะคะมีหกตัว หันมากกระจัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดว่างหันมันออกสามสามสองกับสองสามเนาะ บัดนี้งวดนี้มีสองสี่เนาะจ้ะ มีสองสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ดเนาะค่ะ ต่อไปแอดนันเนาะค่ะ เพิ่นเจาะบนล่างนี่มีอยู่สี่ตัวเด้อพี่น้องอันนี้ของแอดนันเนาะค่ะเนาะสามหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะโอ้เจ็ดสามตรงกับเจนุกกับแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะเนาะของแอดนันนะคะ สำหรับชุดเต็มบนล่างก็สิมีหลายตัวอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ก็ได้เด้อจ้าเดี๋ยวแม่ไก่ไล่ไล่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สองสอง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เนาะค่ะ อันนี้ของชุดเต็มของเพิ่นนะคะ แต่ว่าชุด อ่า ชุดเจาะของเพิ่นน่ะมันมีอยู่สี่ตัว มีสามหนึ่ง สองหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งนะคะ ผู้ใดมาก็จัดไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของแอดนันนะคะ ก็เอามาให้เบิ่งเทิงชุดเต็มเทิงชุดเจาะเนาะจ้ะเนาะในใบนี้ล่ะนะคะ สามหนึ่ง สองหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งนะคะ ตัวเจาะ อันนี้รวมเลขดังคนออนไลน์เนาะจ้ะ ก็สิมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสำนักเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่ไก่สิไล่ให้ฟัง คันฟังบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้ได้เด้อจ้ะเด้อ สำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า นะคะ เจ๊ฟองเบียร์นะคะ เจ็ดห้าแปด ห้าแปด ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก นะคะ แม่น้ำหนึ่งนะคะ ศูนย์เจ็ดสาม เลขสองตัวกะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม แล้วก็เจ็ดสามนะคะ เจนุกนะคะ เจนุกบารมีมหาเฮง หนึ่งแปดห้า เจ็ดสี่ ห้าหนึ่ง แปดห้า ห้าสอง แล้วก็แปดสองนะคะ น้องเพชรก้า เด็กชายนำโชคนะคะ เพิ่นก็มี หนึ่งหก หนึ่งเก้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด แปดแปด หกเก้า ห้าหก นะคะ แล้วก็ห้าเก้า หนึ่งเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะคะ บัดนี้ของเน้นหน่อยนะจ๊ะเนาะ เน้นหน่อย ศูนย์ห้าสาม ห้าสามหก แล้วก็ห้าสาม สามหก หกสี่เนาะจ้ะ ของอาจารย์ดุยพลันก็มี ห้าสามสี่ ห้าหกสี่ เลขสองตัวก็ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้า เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่ไก่ซ้ำอีกรอบนึงนะคะ เจ๊ฟองเบียร์ เจ็ดห้าแปด ห้าแปด ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก แม่น้ำหนึ่งศูนย์เจ็ดสาม เลขสองตัวกับศูนย์เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามนะคะ ของเจนุกเลขสามตัวหนึ่งแปดห้านะคะ เลขสองตัวกะเจ็ดสี่ ห้าหนึ่งแปดห้าห้าสองแปดสองนะคะ ของเด็กน้องเพชรก้าเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งหก หนึ่งเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด หกแปด หกเก้า ห้าหก ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ น้องเพชรก้า ของนิดหน่อยก็ศูนย์ห้าสามห้าสามหกแล้วก็ห้าสามสามหกหกสี่นะคะ แล้วของอาจารย์ดุยพลันก็ ห้าสามสี่ห้าหกสี่ห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้